สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุกุลสุหมองสุบอนพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่านะพี่น้อง ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้องเอ้ยได้โตผู้ ได้ตัวผู้พี่น้องเอ้ย ได้ตัวผู้ตัวก้อนนะตัวเมียตัวนี้ตัวผู้
สบายดีพี่น้องอาจารย์มาสีเพิ่มอีกแล้ว
ได้สมาชิกเพิ่มอีกแล้วหาใส่แม่ลูกมานะ
มันก็น้อยนะก็นะ
หาใส่ให้เบิ่งนะ เอ็งเก่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย ได้น้อยเดียวหนึ่ง งัวน้องแทนได้ตัวเพิ่มอ้าย ได้เพิ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น่า ยังอีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังอีกตัวหนึ่ง ต้อนรับสมาชิกใหม่ ตัวสีแดงคือแม่เลย อันนั้นสีขาวคือแม่ อันนี้อันนี้ซื้ออีพึ่ง ซื้องัว อันนั้นซื้อหนายาว อันนี้อีพึ่ง ยังตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย พักกันนั่งพักกันเฮ็ดหยังกัน
นั่งซื่อแล้ว
นั่งเป็นกำลังใจ
สิเฮ็ดหยังกัน
นั่งเป็นกำลังใจให้งัวออกน้อง
บ่ชูบ่พากันมาหยังมื้อนี้
มาเล่นเนี่ย
ไปหาหมอไปหาหมอ
นั่งซื่อบ่นั่งเฮ็ดหยังกัน
เอาไปพักข้อ
แล่น
นั่งนั่งเผาน้องงัว
ต้นไปโลด ไปมันคำทางลานเมื่อได
ให้พามึงผากคอกวันประหัส
ไปไปโอ้ยอยากไปก็แล่นลูก
บ่ยืน
เฉาะ
วันยังก็ผักหมดแล้ว
เหนื่อยก็ผาตวันพุธ
บ่ เออน้องแทนมาน้องมาเลยได้กินน้องงัว
น้องแทนโชคดีแท้
เออมามื้อนั้นก็งัวได้ลูก
บักคำมา
คิวอีกนะกลับมากลับมา
หาบ่กินได้
บ่
หู
น้องมาก็ขี้เดียดบ่
บ่บ่ชุกบ่ชุกแม่เอาให้มีแต่บ่ชุกบ่กิน
โอ้ย
บ่กินบักคำนั้นบ่กินดอกงัว
แลดก็ก็ก็รถที่ทางตาแม่
<laughs> ผัดยืนค้ำแอวผัดค้ำมือเอาไว้ค้ำข้างเป็นตาสร้างแท้เด้
ยังอีกตัวหนึงบ่บัดนี้
ยังตัวหนึ่ง
อื
บ่เกินสามมื้อดอก
จูจะคล้องกินน้ำกูเด้อบ้าน
ม
เอา มาแต่ตอนนี้ขี้หิวเมื่อเบิดคู่
จังมาได้กลางเว้นจังมาได้กลางคืน
อ๋อจะเหยียบน้องตี
เรื่องของเรื่องบ่
ได้กลางเว้นอยู่ดอก
เรื่องของเรื่อง บ่ได้กลางเว้นก็บ่ให้กินนะบ้านนี้
เดี๋ยว
ให้เลยได้ตัวนี้
มาแต่สิหิวเมียเบิดคู่นี่ หากินตัวนั้นซุเจ้า
หนูน้อยเจ้าจะกินอยู่
เอาป้าคืนนั้นหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำ
สิหิวเมื่อเพื่อนไปใหญ่แล้วกันบ่กิน
บ่เจ้าจะกินอยู่บ่
หาโมงคือจังหนึ่ง
ฮะ
เอาไว้ตอนนั้นก็บ่เห็นกิน
สิกินอยู่ดี
เออกินเลยป้าจะให้อันไอ้แท็กเอามาส่งให้
พอดีเลยแม่ยายมั่งกำลังดังไฟ
สายตา สายตา
อยากไปอยากน้องงัวมันเอาปีมันเลยละ
บัดป้าว่ามันออกนี่ ปัดดำมันออกนั่นกุน
โอ้ย
เราเห็นเอาทางกดนี่
มันเอาแต่คุณ
ข้าวเดียวหนึ่งแล้วมันเจ็บท้องนะ
ใช้งัวนะเฮ้ย
มันก็ได้
อืมอืม
นี่นะตกนะขี้เหงื่อนี่
ยังแม่
งัวแหละ
เอาแม่มาทำเลย
งัวไฟจะจ้ากวันแม่บ่ไม่รู้กูตกน้องติ
โอ้ไปไปสิถึงหัวปลาดำ
น้องแทนน่ะได้อันได้อันน้องอีแหละพี่น้องเอ้ยสมาชิกใหม่
จะมาชิแม่น้องเทนนะตัวทึก
ตัวเทิก
จะมาฉีกกูได้ตัวแม่นะ
อ้าว อีหยังคือว่านั่นนั่น
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนกับงัวเถิก
อ้าว เอางัวเธอกูไปขายกินปะจิวะอีหยังคือว่านั่นนะ
<laughs> พอได้ขายเนาะพี่น้องเนาะยืมซื้อ
ตัวย่างนะกับของกู
ๆนะ ทั้งว่าในของน้องแท้น่ะบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
ก็น้องแทนนะตัวนั้นลูกยังกินนมอยู่
เรื่องร้อยมันสิทาง
บักเทิกอันดำบักเทิกอันมุมน่ะกะจ่อยแท้
งัวบ่จอยได้ ไปแต่นำงัวแม่ อีเกชายอยู่ใช่
บ่เห็นนะ
ๆเห็นอยู่ผู้ ยำปะผู้สี
มาแล้วกายมาแล้ว
มาแล้ว
กายมากับแม่อีชุย
เวลานอนอยู่ในเฮือนนะเขาออกมา เขามา
อ่ะพวกนี้ชุกคือดังดีแท้ให้โทรบอก
ไฟสิเท่าบอกคือสิมาแล้วก็มาแล้ว บางเนี่ยหูเลยเฮ้ย
เบิ่งคลิป
บ่ได้พอดเบิ่งคลิป
บ่ไผไผลงคลิปไผลงคลิป
บ่มีไผลงคลิป
มันเข้าล้างลงสิ
ไผลง ฮะขอยบ่ฮู้นะ
มันเข้าล้างลง
ต้นว่าสิขึ้นมาเอาไก่แล้วก็ขึ้นมา
เธอน่าจะไปลงเลย
เอ้าเขาบ่ได้ว่าลงคลิปน้องงัวเขาบ่ได้เกี่ยวเกี่ยวกับงัวอามาอาสิแก้ให้
แม่อะ เออมันบ่ อ่ะ
อืม
ไปมา
มาอาสิแก้ให้
บักต้นอยู่ถาเด้อ ไปอีตรงนั้น
ไปจ้ะ
เมื่อหันแม่ใหญ่ตรง
เอาเพื่อตบเลย
ทำไปแล้ว
สู้กระทะเอาไก่ทอด ไป ไปบอกยานะไหม เมื่อต้ม เด้อ ยา
เจ้าเสียลงคุเจ้าก็บ่ลงนะแม่
ยา
โอ้ยอยากสิไปละมันจะลงไปยังอื่น
ติ้ง ยาติ้ง ไปไปไปคือเลย
คือจัวกูได้ทอด
สิพากันเอาเมื่อแหละพี่น้องเอ้ยสิพากันเอาเมื่อให้แม่ใหญ่ต้ม
เอาเมื่อไปเจ้าหลานเจ้าหลานบอก
ได้น้อยหนึ่ง น้องบดก
กินแต่หนูหน่อยก็ อืม
มากินก็มากิน
อืม
โอ้ยพวก
เอาหมัวบังคับหนาต้น
พวกเราโซน
มึงชอบนะลูกลูกมึงไปต้ม
ถ้าแม่เพิ่นน้ำหนาแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำหนา น้องแทนขี่น้ำเท้าแม่ บ๊ายบาย อ่ะเอิญพี่น้อง ความบ่อยากให้น้องแทนกิน
มึงห้ามตื่นวะ
หลานผลิละ
ต้มอยู่นะก็บ่ต้ม
อ้าวก็
มันบ่มีผู้กินมีแต่บาฮิปกับหนูน้อย
แม่ใหญ่เพิ่นกำลังสิต้มน้องงัวพี่น้องเอ้ย
กินแห่งดีเอามาเขามาไปโดดอ่ะ
ก็ไปสิเมื่อหน้าแหละ
แม่ใหญ่เพิ่นเจ้าลากมันเห็นยังแม่
เฮ้ย มึงดูโห
ให้เอาต้นไปโต้งเอาต้นก็บ่ไปโต้งเฮ้ย
แนวนี้ก็สิกินโลติ บ่โอ้ยบ่กินน้ำได้กูเห็นว่ากินกินก็ดิ
ให้คนกินยาดีไออยู่บ่ทน
พี่น้องเอ้ยบ่ได้กินน้ำได้แนวนี้
กิน เว้าอันนั้นแม่ใหญ่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
ยังไออยู่บ่นี่น่ะ
บ่อย่าอายแล้วมีแต่วัดนั่นแหละ
แต่มาคือมากินยาดีไออยู่ตอนนี้
โอ้ย ยืนมีดมาเนี่ยสู
ตานี่แม่ต้องมาหนองก่อนแม่แม่นะเอา
อ่ะเอิญยื่นมีดมาแน่
เอิ้นเอิ้น
มีดให้แน่ เอ้ย
ยืนมีดมาเนี่ยเอิ้น
โอ้ยมะโม่คือหมาใหญ่ซื่อๆแท้บ่
ใหญ่ซื่อๆเฮ้ย ใหญ่พื้นใหญ่พึ่งซื่อๆบ่เป็นตะกิน
สู้อ่ะเฮาอยากสู้อ่ะแล้วค่ะ
ของแซ่บของอาหารบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
เอาไหมเอาเจ้าหิตาเดียวนะ โอ้หาในเมืองได้หาน่ะเขาขายหนึ่ง หาร้อยบาทผม น้องหนึ่งนะ
เอามึงไปซื้อกูน่ะแม่สั่น
เออใช่เดี๋ยวยังได้น้องละห้าร้อยบาท
ได้เลยเนาะย่า
มาซื้อฮีแม่ไปละ
<laughs> เอา
บ่ให้กูกินซะกูบ่กินกูสิขายให้
เฮากะสิบ่กินเฮากะ ให้อีแม่เอาเงินให้ผู้ละร้อยผู้ละร้อย
ฮีบ้ากูสิซื้อ
เอามื้อนี้ก็มาพอดีพอดีได้ชูมือ
โอ้ยแม่มันกิน
มือก่อนนี่ก็บักแทนอ่ะบ่กินได้แม่
สู้มาเฮียงสู้ บอก
ว้าย พูดว่า
ให้บอก ให้บอกให้สู้มา
แม่ นอนตื่นมาเปิดโทรศัพท์
เออ
ฮู้ ว่ะ
น้องเอิญอ่ะ
โทรหาแม่ของแทนพี่พี่ไปไปไปเมื่อน้องง่วงมากิน
บุญ
แม่นั่งเผาอยู่เดียวนี้นะ
อืม
ได้แต่เที่ยงค่ะ
งัวกูบ่เห็นออกจักเทื่องัวสู้คือได้สิแซว
ยังแม่ยังงอฮะ
ยังอีอันนะ
ยังอีพิง
ยังอีพิงบัดนี้ ซื้อคนก็ซื้องัวก็ซื้อคือคนนี่เนาะพี่น้อง
อี อีอีได้ฉันได้นี่
อีพึ่ง
อีพึ่ง งัวบักแทน
อืม
ได้ตัวทึก
โอ้ย คือบุญบ่มีแท้
อ้าวมันได้ตัวแม่เลยดิ
เออ
อีหนายาวเลยลูกไม่น้ำอีบ่วงฮะ
อืม
อีนาญานะมันได้เทิกแล้วเนาะแม่บัดมันก็ได้แม่
ชอบแม่เผือกนี้นะ
และอีพิงอีพึ่งนะมันได้ตัวแม่เลยเด้
อีพิงก็คือที่ทึกห้องได้แม่เลยตัวมันตายนะ
มันคือหนังคักแต่บอกเบิ่งในทางหลัง
บ่ห้ามสิกิน
บ่
มันเป็นเลย
บ่ลูก
ได้กินได้แม่เอามาจุก่อนนะบ่ดิบดิบ
กิน
บ่ห้ามสิกินบ่ลูกบัดนี้ โอ้ยปิดตาสั่งแต่แต่แล่น่ะแก้มสั่นเบิ่นๆ
อันนั้นก็อันมาเหาะละผู้ที่ว่าแทนมันคืออันของเจ้าว่าหัวเลยลูกแคทแคทบอกมัน
ว้า
เสียงโอ้อันเสียงโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กินอิ่มก่อน
ออกหน้ามันมันทำอีนะ
มาเป็นเมืองงัวน้ำหน้าพุ่นแล้ว
กิน ท
กูก็ต้มมันนี่ใส่ผ้าใหญ่เขาแล้วกูก็สิไปคือกันนั่นแหล้ว
อืม
ำทำ
ใจไปใส่ไหม
กูสิออกหน้า
ใจสิเอาไปยัง
บัง
ออกไป
อืม
หาเบิ่งงัวเบิ่งหม้อมันเฮิงเท่าใดมันสิได้ลูก
นี่ยังอันนี้นะแม่ ปลาบะ
อื
นมเบงนมสิแล้วบ่
ม
ยังอันนี้นะแม่
น้องกระต่าย
โอ้ เออหนังนะ
ลาแล้วนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
ฮะ หืม โบ โบ
เออ